สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับการใช้ Google Map นะครับ ในการค้นหาไทม์ไลน์ของคุณ นะครับ ว่าในแต่ละวัน คุณเดินทางไปไหนมาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ เปิดโปรแกรม Google Map ขึ้นมานะครับ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ไปกด ที่รูปตัวเองนะครับ มุมบนด้านขวานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราก็กดไปที่ ไทม์ไลน์ของคุณนะครับ กดไปที่ไทม์ไลน์ของคุณจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เช็คสักนิดนึงนะครับ เราไป กด นะครับจุด3จุด มุมบนด้านขวานะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ที่ตั้งค่า ปุ๊บ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว เลื่อน นะครับ กด ปุ่มนะครับตำแหน่งเปิดอยู่นะครับ ปุ๊บเช็คตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เปิดไว้นะครับ ก็ต้องให้มันเปิดไว้นะครับ ถ้ามันเปิดไว้อยู่แล้วก็โอเคนะครับ เราก็กลับมานะครับ กลับมาที่เดิม นะครับ กลับมาที่หน้าตา Google Map เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดตำแหน่งที่เปิดอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เราก็สามารถเลือกได้ครับนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับว่า วันที่เท่าไหร่นะครับ สมมุตินะครับ วันที่1ผม เลื่อนนะครับ เอาเป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมก็จะเช็คว่า เมื่อวันที่ 31 ผมเดินทางไปไหนมาบ้างนะครับ มันจะบอกรายละเอียดไทม์ไลน์เราหมดเลย นะครับ เราก็สามารถเช็คได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเลือกปฏิทินวันที่ได้นะครับ ลองใช้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ